ไปต่อไปน้องลันลันครับ ครับต่อครับ เป็นไง เป็นไงเบ้างโอ้โห จังเบอร์พี่น้อง สามหลัง ยังไม่พลาดสักหลังเลยพี่น้องสามหลังครับ จังเบอร์จังเบอร์ จังเบอร์พี่น้องเอ้ย โอ้โอ้ หวัดดีครับ สามหลังครับ ลันลันยังมี เสียงหนูอยู่เยอะพี่น้อง มีอยู่เยอะอยู่ครับ จัดเต็มคาราเบลเลยพี่น้องวันนี้ โอ้โห เจอสูตรเด็ดวินัยสายล่าเข้าไปครับ บึดบึด ตักต่อไม่รอแล้วนะ เพิ่มยางหน่อยครับยางเก่าแล้วพี่น้อง เพิ่มหนังยางสักหน่อยนึง นี่เลย ต้องเพิ่มยางครับ ป่าไหนมีหนูสกิดมาหาวินัยสายล่าได้นะครับ เดี๋ยวจะไปดักให้นะจ๊ะ สามหลังสามแต้มครับพี่น้อง หวานเจี๊ยบ ดูหลังที่สี่กันต่อเลยพี่น้อง น่าจะเยอะอยู่นะโอ้โห ไม่รู้เป็นไงบ้างครับพี่น้อง ค่อยๆดูกันไปเรื่อยครับเดี๋ยวๆโอ้โหนี่ก็จังเลยครับพี่น้อง เรียบร้อยเรียบร้อย เป็นไดเป็นไดพี่น้อง บอกแล้ว สูตรหอมของวินัยสายล่าไม่ธรรมดา สี่หลัง สี่ตัวพี่น้อง หวานเจี๊ยบ เพิ่มยางอีกเพิ่มยาง จะไปรอลุ้นเช้าพี่น้องรอลุ้นเช้าอีกว่าแจ๋วยอดเลยพี่น้อง พ่อโป่งครับ